สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องปีแสงคนไทยนะครับ ตอนนี้เราจะมาโชว์วิธีการ ต่อรูบิก เรามีแขกรับเชิญครับ เฮ้ยเฮ้ยตก จำหน้ากันได้ไหมครับจำหน้า จำหน้าได้ไหม ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
บายเขาจะกลัวจริงชื่อเบียร์ครับผม
ชื่ออะไร จำได้นะครับ
จำได้ครับผมจำตัวเองได้ครับ
คือไม่ใช่ครับหมายถึงผู้ชมครับพ่อหลับต่อ มันจะมีสองรุ่นที่ต่อได้แกะได้กับแกะไม่ได้ รุ่นนี้นะครับ มันแกะไม่ได้นะครับ แกะไม่ได้นะครับ ส่วนยี่ห้อนี้ยี่ห้อแกนครับ สามารถแกะได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะรูบิกแกนให้ดูครับเราต้องแงะ แงะ เอ้ยแข็ง มันแข็งมาก อุ้ย นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าชิ้นขอบครับ ชิ้นขอบแล้วที่เหลือมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ นี่ครับ ได้มาเป็นแบบนี้ครับ พอแกะเสร็จเรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แนะนำว่าให้แกะสามคูณสามนะครับ ต่อไปก็ เริ่มกัน ต่อได้เลย เดี๋ยวผมขอแยกชิ้นส่วน มุมกับขอบก่อนนะครับ แล้วผมจะเริ่มจากเป็นแถวด้านล่างแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาเป็นแถวเลยนะครับ นี่ครับ สีฟ้ามาแบบนี้นะครับ แล้วต่อกันเลย นี่ครับชึบ ปึ๊บจะเริ่มจากแถวล่างก่อนเลยนะครับ ครับพอใส่สองชิ้นแบบนี้ เดี๋ยวนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ต่อเป็นแบบเป็นแถวล่างเลยครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เออ นี่ครับ แล้วเราก็จะได้มาเป็นหนึ่งแถว ถ้าเกิดเป็นสีเขียวอยู่ข้างบน แล้วก็เอาเอาตรงขอบที่มันไม่ติดสีเขียวมานะครับ ก็เอามาต่อแบบง่ายๆเลยครับ แล้วก็เราก็มาทำแถวสุดท้ายเลยครับ นี่ครับขั้นตอนสุดท้าย มันแงะตรงนี้ให้เป็นรูหมูแบบนี้ นี่ครับแล้วก็ใส่ได้เลยครับ อืมใส่ได้แล้วผมจะทำลาย ดอกไม้ให้ทุกคนดูครับ โอเคครับรุ่นที่แกะไม่ได้เสร็จแล้วต่อไปก็ โอเคครับนี่ ก็เสร็จกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำกลับมาเหมือนเดิมให้ดูนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยว สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย